สถานการณ์ไข้หวัดใหญ่ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังและก็ต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ล่าสุดคุณหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า ตอนนี้ได้รับการร้องเรียนจากผู้ปกครองเป็นจำนวนมากเลยว่าให้กระทรวงสาธารณสุขเข้าไปดูเรื่องของการระบาดไข้หวัดใหญ่ในโรงเรียนหน่อย โดยเฉพาะกลุ่มเด็กเล็กเนี่ยสิทธิ์ในการได้รับวัคซีนนะครับ เดิมเขากำหนดอยู่ที่ตั้งแต่อายุ หก เดือนถึง สอง ปี ซึ่งหมอชลน่านมองว่าควรที่จะขยายไปสัก ห้า ปีเพื่อที่จะป้องกันสกัดกั้นการระบาดได้ รวมทั้งอาจจะมีการขยายระยะเวลาในช่วงการรณรงค์การฉีดวัคซีนนะครับ จากเดิมอยู่ที่พฤษภาถึงสิงหา ควรจะขยายออกไปถึงเดือนพฤศจิกายนเลย เพราะว่าช่วงนี้ฤดูฝนยาวนานขึ้น แล้วก็การระบาดค่อนข้างจะรุนแรงครับ และกระแสข่าวที่บอกว่ายารักษาไข้หวัดใหญ่ขาดแคลน ตอนนี้ก็ได้มีการสั่งการไปแล้วนะครับ มีการพูดคุยระหว่างทางกระทรวงสาธารณสุขกับสปสช.เร่งบรรจุยาฟาวิพิราเวียไว้ในบัญชียาหลักแห่งชาติ เพื่อเป็นทางเลือกในการรักษาไข้หวัดใหญ่หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลาย ส่วนตัวเลขการระบาดของไข้หวัดใหญ่ตั้งแต่ต้นปีถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น กว่าราย เฉพาะเดือนกันยายนอย่างเดียวเนี่ยปาเข้าไปแล้วแสนกว่าราย สิบ จังหวัดที่มีรายงานผู้ป่วยสูงที่สุดนะครับ ก็มีระยอง ภูเก็ต กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ยโสธร พัทลุง อุบลราชธานี ลำพูน นครปฐม และจันทบุรีครับ ตอนนี้กลุ่มที่น่าเป็นห่วงอย่างมากก็คือกลุ่ม หกศูนย์แปด นะครับ คือผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้ที่มีโรคประจำตัว เจ็ด โรค แล้วก็กลุ่มที่เป็นหญิงตั้งครรภ์นะครับ ซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขกับสปสช.เขากำลังเร่งฉีดวัคซีนให้กลุ่มนี้กันครับ